ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่มีความรัก ความเลื่อมใสศรัทธา ในพระเครื่องพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ คลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นองค์ดารานะครับ เป็นที่ รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับในวงการนะครับ ซึ่งองค์นี้มีลักษณะพิเศษนะครับ เนื่องจาก มีร่องรอยคราบไคลนะครับ ของคราบลัก นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ความเป็นธรรมชาติ ของแม่พิมพ์นะฮะ นอกจากกรอบบังคับแม่พิมพ์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ ทั้ง4ด้านเนี่ยนะครับ นะ เรายังจะเห็นความเป็นธรรมชาติความเก่าของคราบนะฮะ คราบลักนะครับ ที่หลุดล่อนออกไปนะครับ ซึ่งยังพอยังเห็นลางๆนะเป็นสะเก็ดของ คราบลักนะฮะ ซึ่งยังล้างออกหรือหลุดไม่หมดนะฮะ จะเป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งคราบของความเก่าเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนๆนะฮะหรือน้ำตาลปนเหลืองสีเหลืองเนี่ยนะครับ บ่งบอกได้ถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างแท้จริงนะครับ เนื่องจากสี ที่ปรากฏเนี่ยนะครับ นอกจากคาดว่าน่าจะเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างลัก กับน้ำมันนะฮะ ที่ผสมอยู่ในเนื้อพระผ่านกาลเวลามาเป็นระยะเวลานานนะฮะ น้ำมันที่ปูดออกมาเนี่ย ผสมและทำปฏิกิริยากับตัวเนื้อลัก นะครับ จึงทำให้เกิดคราบ ความเก่าที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งองค์นี้เสน่ห์ขององค์นี้นะครับ อยู่ที่ คราบนะครับ คราบสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นคราบลัก ผสมกับน้ำมัน นะครับ ซึ่งบางทำให้ดูลักษณะคล้ายน้ำหมาก นะครับ หรือ ยาง นะครับ ยางของเปลือกไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นซุ้มดูจากเส้นซุ้มดูความเป็นธรรมชาติของเส้นซุ้มแล้วเห็นไหมครับ จะต้อง ไม่เสมอกันนะฮะความใหญ่ความหนาต้องไม่เสมอกันนะฮะต้องมีจุดเว้า ความเล็กความใหญ่ในเส้นซุ้มจะไม่เท่ากันนะฮะ ตามที่ได้เคยนำเรียนไปแล้วว่าการแกะแม่พิมพ์สมัยโบราณนั้น ใช้แกะด้วยมือนะครับ จะเห็นได้ว่าความเป็นธรรมชาติของเส้นซุ้มนะครับ ที่ใหญ่ไม่เสมอกันนะครับ การผุกร่อนการแตกการอ้าลานนะครับ ของพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ จะดูอย่างเป็นธรรมชาติ นะครับ สวยงามอย่างบอกไม่ถูกนะครับ ซึ่งพระเนื้อหาแบบนี้ถ้าได้ลงกล้องแล้วนะครับ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของหรือได้ลงกล้องแล้วเนี่ย จะส่องไม่รู้จักเบื่อนะฮะ ที่บอกว่าส่องไม่รู้จักเบื่อเพราะว่า มันจะเกิดความเพลิดเพลินนะในการชมพระองค์นี้อย่างมาก นะครับ เนื่องจากดูจากผิวพระเนี่ยที่มีลักษณะการยุบตัวการผุกร่อนนะครับ ประกอบกับมวลสารที่ได้ผุด ออกมาให้เห็นอย่างประปรายนะครับ ความแห้ง นะครับ ของคราบต่างๆที่มาปกคลุมผิวพระ นะครับ มวลสาร ที่อยู่ในหลุมในบ่อต่างๆนะครับ เห็นแล้วชวนให้น่ามองอย่างยิ่งนะครับ เม็ดมวลสารที่จมอยู่ในผิวพระนะครับ เป็นการจมการฝังอยู่ แบบธรรมชาตินะครับ การจมการฝังอยู่แบบธรรมชาตินั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณรอบๆหลุมนะฮะ จะมีการแยกตัว นะครับ ถ้าปากหลุมเนี่ยปิดสนิทนะครับนั่นหมายถึงว่าความเก่าความแห้งยังไม่ถึงนะฮะ ถ้าความเก่าความแห้งถึงแล้วเนี่ยหลุมมวลสารเนี่ยนะหรือที่มีมวลสารฝังอยู่ในหลุมแล้วเนี่ย บริเวณขอบปากหลุมเนี่ยจะต้องอ้าลานนะครับ อีกบริเวณหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือที่เส้นซุ้มนะครับ เวลาที่พระเนี่ยเก่าหรือแห้ง ได้ตามระยะเวลาเนี่ยนะฮะ จะถูกขมวดเข้าไปในข้างในนะฮะจะแห้งขมวดเข้าไปด้านในเนี่ยนะฮะลองส่องดูนะฮะ เห็นไหมครับระหว่างผิวพระ กับเส้นขอบซุ้มเนี่ยนะฮะเส้นขอบซุ้มเนี่ยก็จะม้วนเข้าไปด้านในนะฮะ ม้วนเข้าไปด้านใน นะครับ แสดงถึงความแห้งความเก่าและความหดตัวของเนื้อพระนะครับ โดยอาศัยกาลเวลาอย่างแท้จริงนะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนมาทุกคลิปเลยนะครับองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เมื่อเราแบ่งองค์พระออกเป็น สองฝั่งเห็นไหมฮะ พระเกศขององค์พระจะเอียงไปทางด้านซ้ายองค์พระนะครับหรือขวามือเราเสมอนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะ เห็นไหมครับ แล้วด้านขวาองค์พระเนี่ย นะครับ ด้านขวาองค์พระเนี่ย โดยเฉพาะพระพักนะฮะพระพักก็จะ ป้านออกนะครับ ป้านออกนะครับ ด้านซ้ายก็จะป้านน้อยกว่าแต่สูงกว่านะครับเนื่องจากแม่พิมพ์เขาลึกนะด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้นะครับด้านซ้ายองค์พระจะสูงกว่าด้านขวาองค์พระ นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ ซอกนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะฮะด้านนี้จะลึกนะครับ ซอกแขนด้านนี้จะลึกกว่าด้านขวาด้านซ้ายองค์พระจะลึกกว่าด้านขวาองค์พระ นะครับ ที่ผมบอก เมื่อลึกปุ๊บเนี่ยจึงทำให้เห็นตรงเนี้ย ลายหัวไหล่เนี่ยหัวไหล่ซ้ายพระเนี่ย จะมีพื้นที่ตรงเนี้ยแคบกว่าด้านขวา นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าร่องเนี้ยเขาจะยกสูงขึ้นไปสูงกว่าด้านขวาองค์พระ เนี่ยซอกรักแร้ด้านซ้ายองค์พระเนี่ย เมื่อขีดเส้นตรงๆลงมาอย่างนี้แล้วนะทาบมาแล้วเนี่ย ซอกนี้จะสูงกว่าด้านขวานะครับ สูงแล้วภายในร่องนี้จะลึกกว่าด้านขวา สูงกว่าลึกกว่านะฮะ จึงทำให้ตรงนี้มีพื้นที่ที่น้อยกว่าพื้นที่หัวไหล่เนี่ย ด้านซ้ายองค์พระเนี่ย จะแคบ กว่าด้านขวาด้านขวาจะมีพื้นที่มากกว่า นะครับพระพาหาหรือแขนทิ้งดิ่ง นะครับ ทิ้งดิ่งแล้วเห็นไหมฮะเขาจะโยไปทางด้านขวาองค์พระหรือซ้ายมือเรานะโยมาทางนี้โยมาทางนี้เห็นไหมฮะ นะครับต้องโยมองลักษณะเนี่ยถ้ามองลักษณะ เส้นวงแขนเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยนะจะเห็นไหมฮะ จะโยมาทางด้านซ้ายทางนี้ นะโยมาทางด้านขวาองค์พระหรือซ้ายมือเราเนี่ยจะโย เหมือนเปลยวนที่หย่อนแล้วโยลงมาทางด้านนี้ เห็นไหมฮะ จะไม่ทิ้งตรงๆลงมาเห็นไหมฮะ ถ้าวงแขนด้านเนี้ย วงแขนด้านเนี้ยจะผายออกทางด้านขวาเห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยจะทิ้งลงมาตรงๆค่อนข้างเฉียงมาทางด้านขวาองค์พระด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยทิ้งแล้วโยมาทางด้านขวาเล็กน้อย ส่วนพระพาหาเนี่ยแขนด้านขวาเนี่ยจะโยไปทางด้านขวาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม โยไปทางด้านขวาเห็นไหมโยเห็นได้ชัดเลย นะครับ และส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเช่นนี้ทุกองค์นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง นะครับ แล้วก็ในเนี้ยความลึกตรงเนี้ย ถ้าเกิดใครได้ส่ององค์จริงนะก็จะเห็นได้ว่าลึกเนี่ยลึกก็ยังมีมิติอีกนะ ไม่ใช่ลึกอย่างเดียวนะลึกก็มีมิติอีกในเนี้ยจะแบ่งความลึกอีกโดยแบ่งจากตื้นเข้าไปหาลึกเข้าไปหาที่ซอกรักแร้เนี่ยบริเวณซอกรักแร้ด้านในเนี่ย จะลึกที่สุดนะครับแล้วค่อยๆไล่ออกมาตื้นตื้นไล่ลงมาจนถึงตรงนี้ นะครับ ความลึกไม่ได้เท่ากันนะความลึกก็มีมิติ ที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ เห็นไหมตื้นกว่าด้านซ้ายขององค์พระนะครับด้านนี้ด้านขวา แต่ในความตื้นนี้ก็มีมิติอีก นะครับจากตื้นน้อยเข้าไป จนเข้าไปถึงลึกนะครับ นี่นะ จากตื้นน้อยๆเข้าไปหาลึกตรงซอกรักแร้นี้นะครับ แต่ในภาพรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยด้านขวาองค์พระเนี่ยจะตื้นน้อยกว่าด้านซ้าย นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมบอก ที่บริเวณเอวนะฮะเอวเนี่ยฮะจะต้องผายนะฮะเอวผายออก นะครับแล้วมีลักษณะต่ำฝ่าพระอุระหรือพระอกหรืออกเนี่ยนะฮะ ค่อยๆสูงแล้วลาดเทลาดต่ำลงมานะครับช่างได้แกะแม่พิมพ์สวยมากนะแกะลดหลั่นระดับลงมานะฮะ ตรงนี้จะต่ำนะครับต่ำแล้วมาชนนี้ ที่มือที่ประสานกันอยู่ นะครับ เส้นชายจีวรนะครับต้องมีพิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์นะครับ ตรงนี้แกะ ช่างจะแกะเว้าลึกเข้าไปนะฮะเว้าลึก เว้าลึก แล้วสังเกตได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทุกองค์เนี่ยนะฮะ ช่างจะแกะให้เห็นนะฮะ พระชงเนี่ยหรือแข้งเนี่ยหรือขาองค์พระเนี่ยนะ เห็นไหมฮะจะแกะให้เห็นลำไรนะฮะ ช่างจะแกะละเอียดนะจะเห็นเป็นลำไรเป็นขาแล้วเป็นพระบาทเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นขาที่ทอดลงมานะฮะ แล้วก็เป็นพระบาท ตรงนี้เป็นพระชงแล้วตรงนี้เป็นพระบาทเป็นเท้าตรงนี้เป็นแข้งนะฮะ ลาดลงมาแล้วนี่เป็นพระบาทมาจดตรงนี้ พระบาทจะไม่มาจดตรงเข่านะฮะจะจดอยู่บริเวณนี้นะครับไม่ถึงเข่านะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ เนี่ยเข่านี้ บอกทุกคลิปเลยนะครับก็เข่านี้ ต้องสูงกว่าเข่านี้นะ นี่นะครับ นะฮะ พระชานุเข่า ด้านซ้ายองค์พระนะครับจะสูงกว่าด้านขวา นะครับ ส่วนฐานก็เช่นเดียวกันจะตรงกันข้ามกับหน้าตัก คือฐานด้านนี้ ด้านขวาจะสูง นะครับด้านซ้ายจะต่ำขวาองค์พระนะฮะจะสูงนี้จะต่ำ นะครับซึ่งตรงกันข้ามกับเข่า นะครับ เข่าด้านนี้สูง ฐานด้านนี้ต่ำ เข่าด้านนี้ต่ำฐานด้านนี้สูง และบริเวณฐานชั้นนี้นะฮะจะต้องมีเนื้อเกินนะเห็นไหมฮะ มีทุกองค์เห็นไหมเนื้อเกิน จากเนื้อเกินตรงนี้ปุ๊บก็จะมีเส้นแซมตรงนี้ ลางๆนะครับ เส้นแซมลางๆครับบางองค์อาจจะติดไม่ชัดนะฮะถ้าติด แต่จะต้องไม่เด่นชัดมากนะครับติดลางๆฮะ นะครับ รวมทั้งฐานชั้นนี้ก็เช่นเดียวกัน บางองค์ที่ติดชัดๆก็จะเห็นเป็นเส้นลางๆเช่นเดียวกัน นะครับจากหัวฐานเนี่ยวนขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีเส้นแซม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน วนมีเส้นแซมนะครับ แต่เสน่ห์ของพระองค์เนี้ย เนื่องจากเขามีร่องรอยมีคราบไคลของความเก่าของคราบลักนะ ซึ่งเขาเก็บรักษาไว้ไม่ล้างให้หมดนะ บางคน อาจจะชอบล้างพระนะครับเพื่อให้เห็น เนื้อในที่ชัดเจนนะฮะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราล้างมากไปเนี่ยเสน่ห์หรือความเก่าหรือความเป็นธรรมชาติของพระเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วย นะครับ ซึ่งบางคน อาจจะชอบเก็บ ริ้วรอยความเก่าคราบไคลความเก่าความดั้งเดิมแบบนี้ไว้นะครับ เขาก็จะพยายามหวงแหนไม่ล้าง หรือถ้าบางคนเนี่ยบางทีคราบลักที่มันติดหนาจนเกินไปเนี่ย เขาก็จะล้างบ้างเพื่อให้เห็นเนื้อนะครับเห็นมวลสารบ้าง นะครับพอเป็นเสน่ห์ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ แต่คิดว่าองค์นี้ เจ้าของน่าจะ ล้างนะครับ เพราะมีคราบไคลตรงนี้เป็นสะเก็ดคราบลักเล็กๆสีดำๆเป็นปื้นๆตรงนี้นะฮะ เหมือนผ่านการล้างแล้วแต่ไม่หมดหลุดไม่หมดนะฮะ ล้างแล้วหลุดไม่หมด ส่วนใหญ่คราบลักที่หลุดล่อนเองตามธรรมชาติเนี่ยนะฮะ สะเก็ดดำๆเนี่ยจะเป็นสะเก็ดที่ใหญ่นะครับไม่เล็กละเอียดแบบนี้นะถ้าเล็กละเอียดแบบนี้เหมือนผ่านการล้างการปัดถูการขัด สะเก็ดของลักเนี่ยจึงเห็นว่าเป็นสะเก็ดเล็กๆๆๆตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่สะเก็ดใหญ่หรือเหลือเป็นปื้นๆนะ อย่างนั้นคือหลุดล่อนเองธรรมชาติแต่นี้น่าจะผ่านการล้างบ้างนะฮะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้ก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเสน่ห์ของพระองค์นี้ก็คือคราบพวกนี้ฮะ คราบความเก่า นะครับร่องรอยความเก่า ความอ้าลานแตกรานของเนื้อพระนะครับ เนี่ยนะฮะ มวลสารนะครับมวลสารที่เห็น บนผิวพระเนี่ยที่เป็นเนื้อพระเนี่ยสีขาวสีขาวอมเหลืองเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะที่เห็นมวลสารที่อยู่บริเวณที่เห็นได้เด่นชัดเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็เป็นเสน่ห์ในการส่องอย่างหนึ่งของผู้นิยมครับ พระเครื่อง สมเด็จวัดระฆัง นะครับ โดยเฉพาะความแห้งเนี่ยต้องเป็นความแห้งของปูนนะที่เป็นปูนที่ตายอ่ะเป็นปูนที่ตายแล้วนะครับเรียกว่าปูนเปลือยปูนตายนะฮะ ต้องแห้งแบบนั้นนะฮะที่สำคัญคือองค์พระเนี่ยจะไม่ลื่นไม่มันไม่ตึงนะฮะถ้าลื่นมันตึงนะฮะนั่นต้องระวังนะน่ากลัวนะครับ ซึ่งพระที่ทำเลียนแบบในปัจจุบันเนี่ย พิมพ์ทรงเนี่ยก็ทำได้หมดแล้วนะครับ รวมทั้งเส้นกรอบแม่พิมพ์ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย ไปหาดูได้เลยนะครับเขาทำได้หมดแล้วนะครับเส้นกรอบแม่พิมพ์นะครับเนี่ยซุ้มตกขอบทั้งหลายเนี่ย นะครับเส้นกรอบแม่พิมพ์ทั้งหลายเนี่ยเซียนทำได้หมดแล้วนะครับ เซียนฝีมือนะฮะทำเลียนแบบได้หมดแล้วครับ แต่ความเป็นธรรมชาติความเก่าอย่างนี้นะครับให้เราดูประกอบ นะครับ เพราะของใหม่เนี่ย จะทำคราบทำความเก่าให้เหมือนอย่างนี้คือต้องยากนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าการใช้สารเคมีเนี่ย หรือ วัสดุสมัยใหม่เนี่ยเพื่อจะไปทำให้เกิดคราบอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นสีเป็น คราบอะไรที่เราใส่เข้าไปใหม่ๆเนี่ย คือความแห้งของสีเนี่ยมันไม่ได้ฮะ ความแห้งของสีหรือสารเคมีที่เขาตกแต่งเข้าไปเนี่ย มันแห้งไม่พอฮะมันแห้งไม่พอเมื่อเทียบกับของที่เขานิยมกันอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ ที่เขายอมรับกันเนี่ยความแห้งเนี่ยมันแตกต่างกัน นะครับ ส่วนมวลสารเนี่ยนะครับ จุดดำจุดแดงอะไรต่างๆเนี่ย นะครับของทำเลียนแบบเขาก็ทำได้หมดฮะ ใส่เข้าไปผสมเข้าไปได้หมด นะครับ ในเนื้อปูนนะครับแล้วก็ไปปั๊มออกมานะครับ ทำได้หมด รวมเฉพาะขอบข้างต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีการตัดร่องรอยการตัดขอบเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็ทำได้เหมือนนะครับทำได้เหมือนอย่างไรก็คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นธรรมชาติของรอยครูดนะรอยครูดของเม็ดมวลสารเนี่ยด้านข้างเนี่ยเห็นไหม นะครับของทำเลียนแบบก็ทำได้ฮะมีรอยครูดเหมือนกันอยู่ด้านข้างนะครับเมื่อพลิกดูจะเห็นรอยครูด นะครับอยู่ด้านข้างทั้งสี่ด้าน นะครับ ส่วนคราบไคลทุกนี้ ของเลียนแบบทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่ความแห้งความเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ ครับ ความหดตัวความแห้งของเนื้อพระเนี่ยตามซอกตามอะไรเนี่ยนะที่ผมบอกความกร่อน ในรอยขอบๆเนี่ยนะ ความสึกกร่อนความเป็นธรรมชาติของใหม่ทำไม่ได้นะครับ ของใหม่นี่แทบจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบมองดูแล้วแข็งฮะไม่นุ่มนวลตาเหมือนของที่ผ่านกาลเวลาเห็นไหม เนี่ยองค์นี้เขาเห็นไหมกรอบแม่พิมพ์ ตัดก็ไม่ได้ตัดตรงเป๊ะเลยนะฮะมีเฉียงมีอะไรเล็กน้อยเห็นไหมฮะ เป็นความเป็นธรรมชาติ นะครับ ของใหม่ เส้นซุ้มของของใหม่เนี่ยพึงระวังว่าส่วนใหญ่เขาจะเท่ากันหมดนะเส้นซุ้มความกว้างเนี่ยความกว้างของเส้นซุ้มเนี่ยส่วนใหญ่จะเท่ากันเป๊ะเลย ครับ แต่ของที่เป็นธรรมชาติของเก่าจริงๆเห็นไหมเขาแกะด้วยมือฮะจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างเห็นไหม เนี่ย ร่องรอยเห็นไหมครับ จะไม่เท่ากันใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่ด้านนี้นะที่น่าจดจำตรงนี้จะไหมจะต่ำนะฮะด้านนี้จะต่ำ เห็นไหมเมื่อเทียบกับด้านนี้ฮะด้านนี้จะสูงเห็นไหมสูง เส้นซุ้มทางด้านนี้จะหวายพาซิกทางด้านนี้ด้านขวาของพระจะสูงแต่ด้านนี้จะต่ำเห็นไหม ต่ำ นะครับ ต่ำแล้วแป้วฮะจะแป้วลงมาตรงนี้เห็นไหมเส้นซุ้มตรงนี้จะแป้วลงมาเล็กน้อยฮะพอขึ้นไปสูงปุ๊บตรงนี้จะแป้ว นะฮะ ส่งแล้วก็สวยฮะตรงนี้ก็สวยสวยมากๆนะครับ ส่วนฐานก็จะมีนะฮะที่ผมบอกนะครับ จะมีรอยบุ๋มรอยยุบเล็กน้อยนะฮะ นะครับเป็นธรรมชาติไม่ลึกมากนะครับไม่ลึกมากสำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานเนี่ยนะ ตรงนี้ต้องไม่ลึกมากนะครับ แต่พอเห็นว่าเป็นพื้นที่ ต่ำลงไปครับเล็กน้อยนะครับ ต่ำลงไปเล็กน้อย นะครับ โดยเฉพาะฐานพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ผมบอกนะฮะ เขามีร่องมีระดับของเขานะครับ จากสูงไปหาต่ำนะฮะ จากตื้นเข้าไปหาลึก สวยมากครับองค์นี้ครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ บรรดาเซียนๆนะครับ ผู้นิยมผู้สะสมพระเครื่องพระบูชานะครับ ให้การยอมรับนะครับ เป็นองค์แชมป์อีกองค์หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมขออนุญาตจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้วยกันเรื่อยๆเช่นนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ